สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วนะครับ พงษ์ จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ จากคลิปที่แล้วที่เดินสายไฟตู้เครื่องขยาย ส่วนคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วมาซ่อมลำโพงต่อนะครับ
Okay.
ดอกนี้ครับ มุนอุยปุยเหมือนเดิมนะครับ
ย้านมุนอุยปุยอยู่เด้อมื้อแลง
อันดับแรกจะขอดูวอยว่าขาดหรือยังเผื่อสำรองไว้นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คสภาพ ว่าจะพอไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนยกชุดก็คือเปลี่ยนวอยด้วย ก็ไม่ใช่อะไรครับ ประหยัดให้หลาน ไม่อยากให้สิ้นเปลืองเยอะ
Wow.
ผมก็จะลองวัดดู มันยังดังแคกๆนะครับ มันยังเด้งอยู่ ก็จะพยายามแกะแบบถนอมนะครับ รักษา วอยไว้ เผื่อใช้ได้นะครับ ไม่ใช่อะไรเผื่อหาไม่ได้ เผื่อมันจะหาไม่ได้ อันดับแรก ผมจะแกะขอบนอกก่อน ก็สูตรใครสูตรมันนะครับ บางท่านบอกว่าไม่ต้องใช้ทินเนอร์ แต่สูตรผมใช้ทินเนอร์ทำให้กาวละลาย หยดพยายามหยดกาวลงไปในร่องหยดกาวไม่ใช่สิหยดทินเนอร์ โถหยดทินเนอร์ให้กาวละลาย ไม่ใช่หยดกาวให้ทินเนอร์ละลาย พูดยังกับซื้อหวยนะครับ หยดทินเนอร์ลงไปให้พอดีมันแห้งเร็วหน่อยผมเปิดพัดลมพอดีอากาศร้อน ว่ากาวละลายเราก็ลองแกะดูครับ
Okay.
ลองงัดดูเบาๆก่อน รู้สึกว่าทินเนอร์จะแห้งเสียแล้ว เราก็เสริมให้นิดนึงหยดผิดอีก มือไม่นิ่งพอ ออกหมดแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกแล้วออกแล้ว ส่วนตัวนี้จะให้ความร้อนนะครับ ให้กาวละลายดู จะออกไหมกาวรุ่นนี้ ก็จะคงไว้แต่สไปเดอร์ แม้แต่สายสะดือตัวนี้นะครับ บางท่านเรียกดวดแมวหรือเปล่า ก็ไม่มีต่อสายไฟเข้าไปเลย อย่างนี้ไม่ได้ครับ สายไฟมันไม่ยืดหยุ่นพอ ต่อแล้วต่ออีก เจ้าของเครื่องต่อฟังเองนะครับ มันขาดก็ใช้สายไฟต่อ อย่างน้อยก็เป็นตัวอย่างไปซื้อ หรือถ้าสภาพดีเราก็ลดต้นทุน แต่วอยเก่ามันก็จะใส่ยากลำบากนะครับ เพื่อไม่ให้เกะกะ จะถอดขอบนอกออกก่อน ก็คือเปลี่ยนหมดนะครับ เปลี่ยนขอบ เปลี่ยนกรวย หรือบางท่านเรียกว่าผ้าลำโพง ตัวนี้ขอบนะครับ มันก็ขาดใช้ไม่ได้ ขาดหลายที่ ฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนหมด ค่อยแกะออกไปซื้อ ลองแกะดูครับ ตอนนี้กาวมัน เหนียวเหมือนเดิมแล้วเมื่อกี้ละลายหมดแล้ว เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างนำไปวัด จะไปวัดป่าหรือวัดบ้านค่อยดูอีกที ไม่ใช่นะครับ หมายถึงวัดดูขนาด วงนอกวงใน ว่าจะใช้ขนาดไหน ไม่ใช่วัดอย่างนั้น ใส่กาวเพื่อให้มันละลาย มันก็ยังเหนียวอยู่ครับ ใส่ด้านนี้ด้วย ตัวนี้จะไม่ทำขาดนะครับ ให้เป็นวงไปอย่างนี้ จะได้ วัดขนาดได้แม่นยำ ก็คือไปถึงก็วางทาบ เท่ากันก็โอเค ส่วนขอบตัวนอกนี้ยังได้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน มันไม่ได้หักอะไร อ้าวว่าไม่ให้ขาดขาดเฉยเลย ใจร้อนไปหน่อยครับ วัยรุ่นก็อย่างนี้ครับ ดึงแรงใจร้อน
อีตอแหล
ระหว่างนี้น่าจะเอาหลอดมาคร่อมไว้ ผมจะใช้หลอด100 วัตต์ครับ หาอะไรมาครอบดี ในส่วนของ วอยผมจะใช้ หลอดไฟชุดนี้นะครับ ให้ความร้อนมัน ให้กาวมันละลาย จากนั้นก็ค่อย แกะวอยออก แกะผ้าออก ประมาณนี้ครับ ระหว่างที่อบกาว วอยไว้ก็มาแกะ ตัวนี้ออก แกะรอครับ ออกแล้วครับ เหลือนิดเดียว วงนี้ยังใช้งานได้ เอาไปเล่นลดน้ำหนักฮูลาฮูปนะครับ ไม่ใช่เก็บไว้ ห้อยไว้ตัวนี้ไว้เป็นตัวอย่างไปซื้อ วางทาบให้ได้เท่ากันก็เป็นอันใช้ได้ ส่วนทางนี้อบอาหารไว้น่าจะสุกแล้ว ไม่ใช่นะครับอบไว้ ให้กาวมันละลาย ลองดูก่อน ผมก็จะกรีดออกเลย ค่อยๆกรีดทำความสะอาดไว้ทีหลังนะครับ ใช้ความร้อนจากหัวแรงก็ได้
ว้าว
หรือจะค่อยๆตัดออก เพื่อนำไปเป็นตัวอย่าง แต่ระวังทะลุลงไปถึงสไปเดอร์ด้านล่าง เพราะสไปเดอร์เราต้องใช้ตัวเก่า สไปเดอร์ยังไม่พัง มีดมันก็ไม่คม ครับ เอาไปเป็นตัวอย่างซื้อ พยายามให้ได้ใกล้เคียงตัวเดิมที่สุดนะครับ ส่วนตัวนี้ จะพยายามทำความสะอาด กาวเก่าเนี่ยแหละครับ กาวเก่าออกให้หมด แต่ถ้าจะให้ดีจริง ก็ควรที่จะนำวอยออก เพื่อที่จะทำความสะอาดแล้วค่อยใส่เข้าไปใหม่นะครับจะดีกว่า ผมจะลองถอดออกดู ถอดได้ไหม เครื่องมือเครื่องไม้แบบบ้านๆนะครับ จะไปเทียบกับมืออาชีพโรงงานก็ไม่ได้ใช้ทินเนอร์ละลายกาวนี่แหละครับ ของใกล้ตัวที่มีอยู่ บางท่านอาจจะบอกว่ามี น้ำยาที่ละลายกาวไม่กัดสี ที่คุณภาพดีไม่มีกลิ่นอะไรทำนองนั้นนะครับ มันก็ ไม่ได้ทำเป็นอาชีพถึงขนาดนั้นนะครับ หลายๆปีจะซ่อมทีหนึ่งสำหรับลำโพง แต่ถ้าซ่อมท่านที่ซ่อมอยู่เป็นประจำทุกวันก็ ควรจะหาเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์ที่ดีๆหน่อย ครับ
Okay.
อย่างผมนี่มันช่างจำเป็น ช่างเถอะ ช่างอนาถา ชื่อก็บอกแล้วนะครับบรรลัย ออกแล้วครับ
Okay.
สภาพวอยยังโอเค จะมีแค่รอยที่มันเสียดมันเบียด กับ ร่องแม่เหล็ก เพราะว่าผ้ามันขาดนะครับ การรักษาศูนย์ก็เลยไม่ดี ไม่ใช่ว่าต้องตั้งศูนย์เหมือนรถยนต์นะครับ ที่จริงก็ต้องตั้งเหมือนกันแหละครับ มันก็มีศูนย์กลางของมัน ถ้ามันเอียงด้านใดด้านหนึ่ง มันก็จะไปชน เสียงที่ได้ก็ไม่ดี ก็ทำความสะอาดครับคราวนี้ ทำความสะอาด เตรียมไว้ วอยไม่มีรอยนะครับ น่าจะพอใช้ได้พอประหยัด แต่ให้ดีก็คือควรจะเปลี่ยน แต่กรณีนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ประหยัดให้หลานตัวไหนพอใช้ได้ก็ ใช้ไปก่อน เปลี่ยนแค่ผ้า มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ วอยมันยังสภาพดี ใช้ดีๆ ก็ หลายปีกว่าหนูจะกัดอีกนะครับ ถ้าระวังหนูได้ หนูแมงสาบ ในร่องก็สะอาดดีใช้ได้ครับ ก็จะมีกาวพวกนี้นะครับ ที่เราต้องทำความสะอาด พวกนี้ ต้องขูดล้างเช็ดออกให้หมด ก็ใช้ใบเลื่อยตัดเหล็ก เก่าๆมาขูดนะครับ ใส่กาวให้ละลาย ใส่ทินเนอร์พูดผิดอยู่เรื่อย ใส่ทินเนอร์ ผมยังไม่ได้ไปหาดู ใบเลื่อยตัดเหล็กเก่า ก็ใช้ คัตเตอร์นะครับ ขูดรอไปก่อน นะครับประมาณนี้ ให้มันสะอาดเห็นเนื้อสีเนื้อเหล็ก ให้สะอาดอย่างนี้ครับด้านล่างนี้ด้วย พร้อมที่จะลงไว้ ลงท่าใหม่ ตัวนี้ก็ยังพอได้นะครับสไปเดอร์ให้ประหยัดบ้าง หลังจากที่ผมอบ ด้วยหลอดไฟให้มันร้อนนะครับกาวมันก็ จะเริ่มหมดสภาพหน่อย ที่จริงจะมี เป็น ครีมเล็กๆนะครับพอดีผม ยังไม่ได้ซื้อใหม่มันหาย ตัวนี้ก็ ลองตัดแซะไปเรื่อยครับ แต่ว่ามันก็เข้าได้ไม่ ลึกไม่ละเอียดมากเท่าไหร่ ยังไม่ได้ซื้อครีมใหม่ไว้ใช้งาน ใช้มีดตัดเล็บแทนดูก่อน ก็พอออกนะครับ ก็ทำความสะอาดตัวนี้ให้ราบเรียบ เพื่อที่จะลงกระดาษใหม่ แต่ก็ระวังอย่าให้วอยเสียรูปทรงอย่าให้บิด แค่นี้ครับ เราก็สามารถที่จะ ใส่เข้าไปได้ใหม่ ครับ มันก็ค่อยๆออก กาวมันแข็ง นะครับให้ออกแบบสะอาดแบบนี้ แต่พอมาถึง ตรงขั้วลวดต่อเข้าเนี่ยนะครับต้องระวังนิดตัวนี้ เดี๋ยวจะไปโดน ลวดขาดก็ต้องเปลี่ยนวอย สำหรับท่านที่มีทุนก็ เปลี่ยนวอยเลยจะง่ายกว่า แต่ท่านใดอยากประหยัดนะครับ ก็ทำอย่างผมก็คือใช้หลอดไฟ อบให้มันร้อนหรือมีเครื่องอบอย่างอื่น ที่ให้ความร้อนได้ อบให้กาวมัน หมดสภาพ ให้มันกรอบ แล้วเราก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆจนหมด ให้สะอาดโล่งเหมือนใหม่ แค่นี้เราก็ นำไปใส่ ได้นะครับ ใช้เครื่องเจียก็ได้นะครับ แท่นเจียค่อยๆถูไปเรื่อยๆ จนสะอาดหมดจด ตอนนี้ก็ แกะออกจนหมดคราบกาวแล้ว สำหรับท่านที่มี เครื่องเจียแบบแท่นนะครับแนะนำเป็นเครื่องเจียแบบแท่นในบริเวณนี้ผมใช้เครื่องเจียแบบแท่น จะเห็นว่าสวยกว่าตรงนี้คือลอกออก บริเวณนี้ลอกออก แต่จากนี้ไปคือเจียนะครับ มันก็ออกมา สวยงาม ก็รอกระดาษ จากนั้นก็พร้อมที่จะติดตั้งเข้ากลับที่เดิมครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ตัวใหม่ ส่วนนี้เป็น ตัวเก่า สิ่งที่ต่างที่ผมหามานะครับ ก็คือขอบตัวนี้จะหนา กว่าบ้างเหนียว หรือจะบางลงบ้าง แม้แต่กระดาษกรวยนะครับ ก็ บางกว่านิดนึงแต่รู้สึกว่าแข็งตัวใหม่จะแข็งนะครับตัวนี้ไม่ค่อยแข็ง นั่น ถ้าแข็งจะดี เพราะว่าทนต่อการ รับแรงสั่นสะเทือนนะครับไม่บิดเบี้ยวเสียรูปทรงนะครับตัวเก่าจะอ่อนฉะนั้น ตัวนี้จะดีกว่าตรงที่แข็งกว่านะครับหรือมันของใหม่ เมื่อก่อนใหม่ๆตัวนี้อาจจะไม่อ่อนอย่างนี้ แต่ขอบนั้นจะบางกว่าบ้างนะครับ แต่ก็บาง กระดาษบางก็มีข้อดีก็คือ ความไวของลำโพงมันจะเพิ่มขึ้น ความไวหมายถึงอะไรอย่างเช่นว่า มันจะดังกว่าครับพูดง่ายๆ อย่างเช่นว่าป้อนขยายเข้ามา1วัตต์เท่ากันนะครับ อีกตัวจะดังเบาอีกตัวจะดังแรงตัวที่ดังแรงก็คือไวกว่านะครับตัวนี้จะดังแรงกว่าเพราะผ้ามันเบา และแข็งนะครับ ที่ผมซื้อก็จะมีแบบหนาไปเลยก็คือขอบโดนัท ขอบตัวนี้จะหนากว่าตัวเก่า แล้วผ้าก็จะหนาหนักมากตัวนั้นก็คือเสียงที่ได้จะลดลงนะครับ จะได้แต่ความ คงทนขึ้นบ้างเล็กน้อยแต่น้ำเสียงลดลง ฉะนั้นผมก็เลยเลือกตัวนี้จะดีกว่า เพราะงานนี้ก็ไม่ได้อัดอะไรมากมายนะครับ ไม่ใช่ไปเปิดอะไร แต่ข้อดีมันก็คือ ไม่ต้องเร่งแอมเยอะมันก็จะดังเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ โครงลำโพงก็ทำความสะอาดเตรียมไว้ เรียบร้อย ฉะนั้นก็มาเริ่มกันเลย อันดับแรกก็คือ เราต้องเจาะ ให้มันลงไปได้ จะเจาะ นะครับ เจาะรูแบบนี้ เพราะว่าตัว ผ้าใหม่เขาจะยังไม่เจาะให้นะครับ ให้มันลง อย่างนี้ วิธีการเราก็เอาไปทาบได้เลยครับ แล้วก็ขีดตัดตามนั้น แต่ผมจะทาบด้านนี้เพราะ มันมี ขดลวด แข็งนะครับ พัน กันหลายชั้นแล้วก็ทาน้ำยาแข็ง มันก็ไม่เสียรูปทรงบิดเบี้ยว ด้านนี้มันบางก็จะบิดเบี้ยวไปบ้างจากการถอดการรื้อนะครับ ก็ทำการ วางให้ได้ center วางให้ได้ center ศูนย์กลางที่สุด เล็งให้ได้ดีที่สุด แล้วก็ใช้ปากกา ขีดถ้าเป็นสีอื่นนอกจากสีดำจะดีครับ จะเห็นชัด แต่ผมไม่มีก็ใช้สีดำ ที่จริงก็ขีดด้านนอก แต่มันจะขีดยากลำบากทำให้ ไว้ที่เราวางไว้มันขยับได้ ก็เลยจะขีดด้านใน ขีดด้านในเราก็ตัดวงนอก ก็จะเห็นแล้ว สีไม่ชัดเท่าไหร่เพราะเป็นสีดำเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร เราตัด ต้องตัดด้านล่างของเส้น เพื่อให้รูมันใหญ่ขึ้น แต่พยายามอย่าเยอะนะครับ กลัวมันจะหลวมมาก เวลาใส่กาวมันจะเปลือง ก็ลองจาก ด้านล่างนิดหน่อยก่อน แล้วค่อยถ้ามันยังไม่เข้าค่อยตัดเพิ่ม อีกเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้ จะใช้กรรไกรตัดครับ เส้นไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นสีแดง จะดีมาก รับคมก่อน ลองยัดดู ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า มันยังคับอยู่นิดหนึ่งนะครับ